ทางจิตก็ต้องมีจิตสูงอยู่เหนือปัญหา ทีนี้ก็จะพูดถึงว่าในทางจิตใจ อย่างไรเรียกว่ามีจิตใจที่ดีที่สุดสำหรับความเป็นมนุษย์ อันแรกที่สุดที่ท่านถือเป็นหลัก ก็คือว่ามันจะต้องมีจิตใจอยู่สูง เหนือปัญหาเหนือความทุกข์ จิตใจสูงจนไม่อาจจะเกิดปัญหา จนไม่อาจจะเกิดความทุกข์ คือสูงจนไม่มีกิเลส และไม่มีความทุกข์ เรียกว่าจิตใจสูง เดี๋ยวนี้มันมาหลงด้วยกิเลส ราคะ โทสะ โมหะ ใช้ราคะ โทสะ โมหะ เป็นเครื่องหล่อเลี้ยงชีวิต แล้วมันจะสูงได้อย่างไร จิตใจหล่อเลี้ยงอยู่ด้วยโลภะ ด้วยราคะ มันก็ร้อนเป็นไฟตามลักษณะของราคะ แล้วก็ทำลายโลก เหมือนกับที่พูดเมื่อคืนนี้ ว่ามนุษย์ในโลกนี้ใช้โลภะและราคะของตนเอง ทำลายทรัพยากรธรรมชาติในโลก คือขุดเอาทรัพยากรในโลกมาหล่อเลี้ยงราคะและโลภะของตนเอง เช่นว่าเอาเหล็ก เอาน้ำมันอะไรมาทำเป็นรถยนต์ขี่ มันก็เพื่อสนองกิเลสราคะเสียเป็นส่วนมาก ไม่ใช่ด้วยความจำเป็น บางคนซื้อรถยนต์มาขี่ เพียงเพื่อสนองราคะ โลภะ ไม่ได้จำเป็นอะไร ไปผ่อนส่งรถยนต์เอามาขี่ เพื่อสนองราคะหรือโลภะ เพราะเขาเป็นคนหนุ่มเป็นสาวที่ต้องการจะอวดกันในเรื่องนี้ ทั่วโลกแล้วยิ่งมีมาก ดูทั่วโลกนั้น มีเพียงเพื่อสนุกสนานเท่านั้นแหละ เขาก็ทำลายวัตถุปัจจัยเหล่านี้ ทีนี้เขาก็ใช้โทสะของเขา ทำลายทรัพยากรธรรมชาติ คือขุดเอาทรัพยากรธรรมชาติขึ้นมา ทำเป็นรถยนต์ ทำเป็นเรือบิน ทำเป็นเรือรบ ทำเป็นอาวุธสงคราม แล้วก็ทำลายล้างผู้อื่น นี่เรียกว่าอาศัยโทสะทำลายทรัพยากรของธรรมชาติเสียมากมาย วัตถุปัจจัยที่ใช้เพื่อการสงคราม เช่นรถถังเป็นต้น กับวัตถุปัจจัยที่ใช้เพื่อหล่อเลี้ยงกิเลส เช่นรถยนต์สวยๆ สำหรับหนุ่มสาวเขาเที่ยวเฟ้อกันนี่ มันก็จะพอๆกันที่จะทำลายทรัพยากรธรรมชาติ ทีนี้อีกทางหนึ่งเขาก็ใช้โมหะ ความโง่ ความหลง ทำลายทรัพยากรของโลก คือเขาไปทำในสิ่งที่ไม่ต้องทำ ซื้อหาสร้างสรรค์ขึ้นมา ในสิ่งที่ไม่ต้องซื้อหาสร้างสรรค์ แล้วมันก็เสียไปเปล่าเปลืองไปเปล่า มากมายก่ายกองด้วยเหมือนกัน บางทีก็มาในรูปหรือในนามของคำว่าศิลปะ ศิลปะบ้าๆบอๆอะไรของเขาก็ไม่รู้ ไม่มีประโยชน์แก่ใครเลย สร้างเสียใหญ่โตสวยงาม แห่กันไปดูแล้วก็ไม่มีประโยชน์อะไรเลย เดี๋ยวก็รื้อทิ้งแล้วก็สร้างใหม่ รื้อทิ้งแล้วก็สร้างใหม่นี้ ศิลปะยุคปัจจุบันกำลังเป็นอย่างนี้นะ อาตมาไม่เคยไปที่เมืองนอกแถวนั้น แต่ว่าอ่านหนังสือข่าวรู้อยู่เสมอ ศิลปะชิ้นนี้เกิดขึ้นในเดือนนี้ยุคนี้แห่กันไปดู ไม่เท่าไรก็จืด จืดก็ทุบทิ้ง แต่ละอันแต่ละอัน สร้างสูงถึงยอดได้ก็มี เพียงเป็นวัตถุศิลปะอย่างนี้ นี่เป็นตัวอย่างอย่างหนึ่งเท่านั้น ไม่ใช่ทุกอย่าง เราไปทำในสิ่งที่ไม่ต้องทำ บางทีเราก็จัดในนามว่าศิลปะ บางทีก็จัดในนามว่ากีฬา นี่มันไม่ต้องทำ ที่จะเอาม้าแข่งบรรทุกเรือบิน ไปเที่ยวแข่งประเทศโน้น ไปเที่ยวแข่งประเทศนี้ ซึ่งค่าใช้จ่ายมาก มันไม่ต้องทำนี่ แล้วทำไมจึงทำ ถ้าพูดตรงๆก็พูดว่ามันบ้า ที่จะเอาม้าบรรทุกเรือบินไปประเทศที่เขาแข่งม้ากัน เพื่อแข่งม้า เสร็จแล้วก็กลับ มันไม่จำเป็นต้องทำ ถ้าทำก็เรียกว่ามันเป็นโมหะ ทำให้เสียไปโดยที่ไม่จำเป็นจะต้องทำ นี้เรียกว่าเรากำลังทำลายทรัพยากรในโลกด้วยราคะ หรือด้วยโทสะ หรือด้วยโมหะ เมื่อไหร่เล่ามนุษย์จะไปถึงจุดสูงสุดที่มนุษย์ควรจะไปถึง เพราะมัวแต่ป้วนเปี้ยน เป็นทางของกิเลสกันอยู่อย่างนี้ มันก็ไปไม่ถึง นี่เรียกว่าทางจิตใจ มันก็ไปไม่ถึง เช่นเดียวกับทางกาย มันก็ไปไม่ถึง ทำไมไปไม่ถึง เพราะมันวกไปหาความผิดพลาด ที่คิดว่าดีว่าถูก มันกลายเป็นผิดเป็นเลวร้าย ตั้งใจว่าจะทำให้ดี มันกลายเป็นเลวร้าย ฉะนั้นขอให้สังเกตให้ดีที่สุด ที่เขานิยมกันว่าดีว่าดี โดยเฉพาะอย่างยิ่งโฆษณาในหน้าหนังสือพิมพ์นั้น ที่ว่าสวยว่ามาใหม่ว่าดี ระวังให้ดีมันยิ่งเลวร้ายไปกว่าเดิม ดูหน้าโฆษณาของหนังสือพิมพ์ในยุคนี้แล้วก็ใจหายเลย ซึ่งในสมัยก่อนเขาไม่มีเรื่องทำนองคล้ายอย่างนี้ ขนาดนี้มันไม่มีแล้ว แต่สมัยนี้มันยิ่งมากขึ้นมากขึ้น โฆษณาสิ่งที่ไปซื้อมากินมาใช้ แล้วมีจิตทราม มีความถอยทางจิต แล้วก็ถอยทางเศรษฐกิจเพราะมันแพง โฆษณาบางอย่าง เพียงแต่มองดูแล้วก็จิตซามนี่ หวังว่าคงจะเข้าใจ โฆษณาบางอย่างในหน้าหนังสือพิมพ์ เพียงแต่เด็กๆมองดูเท่านั้นแหละก็จิตซามแล้ว ไม่ต้องไปซื้อมากินมาใช้ดอก ซึ่งก่อนนี้มันไม่มี เดี๋ยวนี้มันมี ความคิดของมนุษย์โง่นัก จนถึงกับว่า เอาลามกอนาจารมาเป็นศิลปะ คุณอย่าไปตกเป็นเหยื่อของเขานะ เขาเอาลามกอนาจารมาเป็นศิลปะ โฆษณาได้โดยเปิดเผย กฎหมายมันโง่ เราไม่ไปด่าคนออกกฎหมาย เดี๋ยวเขาจะด่าเอา เราว่ากฎหมายมันโง่ก็แล้วกัน มันจึงมีอะไรอะไรออกมาในลักษณะที่ทำลายบ้านเมือง ในที่สุดมนุษย์เรา มันก็ไปไม่ถึงจุดหมายปลายทางที่ดีที่สุดที่มนุษย์ควรจะได้รับ ทีนี้อีกทางหนึ่งว่าเราคนหนึ่งจะไปให้ถึงจุดหมายปลายทางที่ดีที่สุด นี่มันก็ทั้งทางกายและทางจิต นี่มันก็เป็นส่วนหนึ่งเท่านั้น มันยังมีอีกส่วนหนึ่ง คือว่าเพื่อนของเราเล่า เพื่อนของเราที่เรียกว่าสังคมนั่นแหละ ก็ต้องไปด้วยเหมือนกัน เราคนเดียวไปนั้นไม่พอ ไม่เป็นไปได้ด้วย เราจะมีความสุขอยู่คนเดียวดีอยู่คนเดียวไม่ได้ เพื่อนของเราต้องไปด้วย หมายความว่าสังคมของเราต้องถูกต้องต้องดีด้วย อยากจะให้ถือเป็นหลักว่า เรานี้เกิดมาเพื่อให้เพื่อนมนุษย์ทุกคนรวมทั้งเราด้วย อยู่กันเป็นผาสุก ไม่ใช่เกิดมาเพื่ออยู่เป็นสุขเฉพาะตัวเราคนเดียว ถ้าเป็นอย่างนั้นแล้วผิดแน่ นั้นมาจากความเห็นแก่ตัว ตัวของกิเลส มันจึงคิดว่ากูอยู่คนเดียว กูเอาคนเดียว รวยคนเดียว กินคนเดียวดีกว่า บางทีก็จะคิดว่าจะครองโลกคนเดียว นี้มันบ้าเลย เพราะมันเป็นสิ่งที่เป็นไปไม่ได้ นี่เราจะต้องให้สังคมที่มีเรารวมอยู่คนหนึ่งนี้ด้วย ถึงจะถูกต้องและเป็นปกติสุข กลายเป็นว่าสังคมก็ต้องดีที่สุด เท่าที่สังคมมนุษย์มันจะดีได้ นี้จุดหมายปลายทางของสิ่งมีชีวิต มีชีวิตที่ก้าวหน้า จนกว่าจะถึงจุดสูงสุดที่มันจะไปถึงได้ ธรรมะ ท่านพุทธทาสภิกขุ สาธุ